สมมติ ทุกคนลอกโจทย์เสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ทุกคนวางปากกา แล้วเดี๋ยวฟังครูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลอกทีเดียวนะลูกครูจะอธิบายวิธีการวิเคราะห์ สอนวิธีการวิเคราะห์ นักเรียนถ้าใครจะเรียนบัญชีหัวใจสำคัญนักบัญชีคือการวิเคราะห์รายการค้าหนูต้องวิเคราะห์ให้เป็นลูกฉันหนูเบรกไว้ก่อนคือทุกอย่างอยู่กับเดี๋ยวดูครูสอนก่อนพอครูสอนเสร็จแล้วหนูค่อยลอกโอเคไหมลูกนะเรามาเริ่มดูกัน นะครับเราจะเริ่มวิเคราะห์รายการค้าแล้วนะลูกครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งการวิเคราะห์รายการค้าคือการพิจารณารายการค้าที่เกิดขึ้นว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อหมวดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเอง นะครับครูก็เลยให้ตารางวิเคราะห์รายการค้านักเรียนมาทำการวิเคราะห์นะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบฟอร์มที่นักบัญชีทุกคนจะใช้แบบนี้ นะครับและนักเรียนเรียนแล้วจะเข้าใจ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวิเคราะห์รายการค้ากันแล้วนะครับ เริ่มเลยลูก โอเคนะครับเริ่ม 2563 มกราคมวันที่ 1นะครับ นายปัญญา จำไว้นะลูกเวลาโจทย์ขึ้นต้นมา ขึ้นต้นใครก็แล้วแต่ นายปัญญาจากโจทย์ข้อนี้แสดงว่านายปัญญาเป็นตัวเรา จำไว้เลยขึ้นโจทย์มา นายปัญญา นายปัญญาคือเราเรากำลังทำบัญชีนะครับทำไงลูก นายปัญญา นำเงินสด 10,000 บาทมาลงทุนเปิดร้านซ่อมรถ นะครับ นักเรียนครับเราเป็นนายปัญญา เรานำเงินสดตั้ง 10,000 บาท มาลงทุนเปิดร้านซ่อมรถ นักเรียนนึกถึงความจริง เราเป็นนายปัญญาเปิดร้านซ่อมรถ ในห้องหรืออาคาร นะครับ ในห้องหรือตัวอาคารเราเปิดร้านซ่อมรถ เวลาเราเปิดร้านซ่อมรถเนี่ยในร้านเราเนี่ยยังไม่มีอะไรเราเลยเอาเงินสดมาลงทุนในร้าน นะครับเอาเงินสดเนี่ยมาลงทุนในร้านเรามาลงทุนในกิจการเราทำให้กิจการเรามีเงินสดเพิ่มขึ้น 10,000 บาท นะครับเพราะเรานำเงินสดมาลงทุนในร้านก็ทำให้ร้านเรา มีเงินสดในร้าน 10,000 บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับมันเพิ่มขึ้นเพราะมันทำให้เงินสดในร้านเนี่ยมีเพิ่มขึ้น 10,000 บาทฉะนั้นเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับมันเพิ่มขึ้น 10,000 บาทเราก็วิเคราะห์ได้ว่า สินทรัพย์ เพิ่มขึ้น ใส่คำว่าเงินสด เพิ่มขึ้นกี่บาท 10,000 นะครับเงินสด 10,000 บาทฉะนั้นสินทรัพย์เพิ่มคือเงินสด 10,000 นะครับนายปัญญานำเงินสด 10,000 บาทมาลงทุนเราเป็นนายปัญญาเรานำเงินสดมาลงทุน 10,000 บาทนะครับเปิดร้านซ่อมรถร้านเนี่ยไม่มีอะไร เราเอาเงินสดมาลงทุนในร้านทำให้ในร้านเรามีเงินสดเพิ่ม 10,000 บาทเงินสดเป็นสินทรัพย์เราไปดูที่ช่องสินทรัพย์เนื่องจากว่าเอาเงินสดมาลงทุนในร้านทำให้ในร้านมีเงินสดเพิ่มขึ้น 10,000 สินทรัพย์เพิ่มขึ้นใส่เงินสด 10,000 บาท โอเค สินทรัพย์เพิ่มขึ้นคือเงินสด 10,000 ใส่เงินสดเพิ่มขึ้นในช่องสินทรัพย์ 10,000 นำมาลงทุนก็ทำให้ส่วนของเจ้าของหรือทุนเรา เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะเรามีเงินสดเราก็มีทุน ทุนเราก็จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นส่วนของเจ้าของหรือทุน ใส่ช่องที่เพิ่มขึ้นใส่คำว่า ทุน ขีดชื่อเจ้าของร้านชื่อนายปัญญา ทุนขีด นายปัญญา เท่าไหร่ลูก 10,000 บาท ใส่ 10,000 บาท โอเค นะ ฉะนั้น นำเงินสดมาลงทุนเปิดร้านซ่อมรถ 10,000 บาท สินทรัพย์เพิ่มคือเงินสด 10,000 โอเค ส่วนเจ้าของหรือทุนเนื่องจากเรานำมาลงทุนทำให้ส่วนเจ้าของหรือทุนเรา เพิ่มขึ้น 10,000 บาทโอเคใส่คำว่าทุนนายปัญญา 10,000 บาท โอเคนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไป ช่องสุดท้าย นั่นเองไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะเหลืออยู่ช่องนึงปล่อยไว้อย่างนี้ลูกปล่อยไว้เลยช่องสุดท้ายไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันลูกเอาแค่ตรงนี้ โอเคนะครับรายการแรกต่อไปดูรายการที่2วันที่3ซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถเป็นเงินสด 3,000 บาท เราในปัญญาเราเป็นในปัญญา เราไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถนะครับเป็นเงินสด 3,000 อ่ะถามนี้เวลาเราจะวิเคราะห์รายการนี้เราวิเคราะห์ไงวิเคราะห์แบบนี้ลูกซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถ ได้ อุปกรณ์ซ่อมรถมา อุปกรณ์ซ่อมรถเป็นสินอะไรสินทรัพย์ได้รับมาสินทรัพย์เป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ใส่ช่องเพิ่มขึ้นคือ อุปกรณ์ ซ่อมรถเพิ่มขึ้นกี่บาทลูก 3,000 ซื้อเป็นเงินอะไรลูก เงินสดซื้อเป็นเงินสด เวลาเราไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถเราซื้อเป็นเงินสดแสดงว่าเราจ่ายเงินสดไปใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ การที่เราจ่ายเงินสดเงินสดเป็นสินอะไรสินทรัพย์จ่ายไปทำให้สินทรัพย์เป็นไงลงลดลงคือเงินสดนะครับฉะนั้นสินทรัพย์ลดลงคือ เงินสด 3,000 บาท รายการนี้เป็นรายการลักษณะ ได้มาอย่างเสียไปอย่าง ซื้ออะไรมาซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถมาได้อุปกรณ์ซ่อมรถเสียอะไรไปเสียเงินไปเงินสดลดลงนะครับฉะนั้นรายการนี้ได้อย่างเสียอย่างสินทรัพย์เพิ่มคืออุปกรณ์ซ่อมรถสินทรัพย์ลดคือเงินสดโอเค ต่อไปวันที่5ว่าไงหนูวันที่5ที่5บอกว่า ซื้อวัสดุซ่อมรถ ซื้อวัสดุซ่อมรถ เป็นเงินเชื่อเงินเชื่อเงินเชื่อ ซื้อวัสดุซ่อมรถซื้อครั้งนี้ได้รับอะไรมา วัสดุซ่อมรถวัสดุซ่อมรถเป็นสินทรัพย์ได้รับมาสินทรัพย์เป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นใส่ วัสดุ ซ่อมรถเท่าไหร่ลูก 5,000 โอเค ซื้อเป็นเงินอะไรลูกเงินเชื่อซื้อเป็นเงินเชื่อเกิดหนี้อะไรขึ้นหนี้สินทำไมถึงเกิดหนี้สินหนูติดเงินว่าหนูซื้อเป็นเงินเชื่อ ฉะนั้นหนี้สินก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมลูกเพราะหนูซื้อเป็นเงินเชื่อหนี้สินเพิ่มขึ้นใส่คำว่า เจ้า หนี้เพราะหนูติดเงินแล้ว นะครับใส่เจ้าหนี้ 5,000 โอเคนะ ต่อไปวันที่8อ่ะ ก่อนจะดูวันที่8เอาไว้นักเรียนดูวันที่3กับวันที่5แตกต่างกันตรงไหน3ซื้อเป็นเงินสดเห็นไหมครับ แต่8ซื้อเป็นเงินอะไรเงินเชื่อมันต่างกันตรงนี้ถ้าเงินสดสินทรัพย์ลดคือเงินสดถ้าเงินเชื่อหนี้สินเพิ่มคือเจ้าหนี้เห็นไหมครับรายการนี้ลักษณะคล้ายๆกันสองรายการนี้รายการที่3กับที่5แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า รายการที่3จ่ายเป็นเงินสดรายการที่5นะครับเป็นเงินเชื่อก็เลยเกิดเจ้าหนี้เห็นไหมครับมันแตกต่างกันตรงนี้ ต่อไปดูวันที่8วันที่8ว่าไงลูก จ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ทั้งหมดเป็นเงินสด จ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ทั้งหมดเป็นเงินสด จ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ทั้งหมดเป็นเงินสดนะครับไปดูวันที่5หนูติดหนี้เจ้าหนี้กี่พัน 5,000 พอถึงวันที่8หนูเอาเงินไปจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้คนนี้ หนูเอาเงินไปจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้การนำเงินไปจ่ายทำให้เงินสดเป็นสินทรัพย์ทำไมลงลดลงฉะนั้นช่องสินทรัพย์ลดลงคือเงินสดเพราะเราต้องเงินสดไปจ่าย จ่ายกี่บาทย้อนไปดูวันที่5เราติดหนี้เจ้าหนี้อยู่ 5,000 จ่ายทั้งหมดก็คือ 5,000 นะครับเวลาเรานำเงินไปจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ ยอดหนี้ควรจะเพิ่มหรือลด ตอบดีๆนะ เรานำเงินไปจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ ยอดหนี้ควรจะเพิ่มหรือลดถูกต้องลูกหนี้สินก็ต้องลดลง นะครับหนี้สินลดลงอะไรที่มันลดลงเมื่อกี้ตอนติดเงินเจ้าหนี้เพิ่มบัดนี้เอาเงินไปใช้หนี้เจ้าหนี้คนนี้แล้ว นะครับเจ้าหนี้คนนี้ก็ต้องเป็นไงลงลดลงชั้นหนี้สินลดลงใส่คำว่าเจ้าหนี้ 5,000 จบแล้วครับตอนนี้มีหนี้ไหม มีไหมลูกเมื่อวันที่5เราเป็นหนี้ 5,000 บัดนี้เราหนี้ไปใช้แล้วในวันที่8แสดงว่าหนี้สินเราก็ไม่มีแล้ว ใช่ไหมลูกอ่ะโอเค ต่อไป12เอาละครับ12ให้บริการซ่อมรถลูกค้า บริการซ่อมรถให้ลูกค้า ได้รับเงินสดมากี่พัน 3,000 ร้านเราเป็นร้านเลยลูกซ่อมรถ ถูกไหมลูก เรามีหน้าที่คือซ่อมรถให้กับลูกค้างั้นรายได้ของร้านเราก็คือการซ่อมรถถูกไหมลูกพอเราซ่อมรถเสร็จถือว่าเป็นรายได้เราได้รับเงินสดเป็นผลตอบแทนโจทย์ข้อนี้บอกว่า บริการซ่อมรถให้ลูกค้าได้รับเงินสดแสดงว่าหนูซ่อมรถให้กับลูกค้าแล้วและหนูก็ได้รับเงินสดมาจากการซ่อมรถให้กับลูกค้าฉะนั้นเราได้รับเงินสดมาสินทรัพย์เป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นใส่ เงินสด กี่บาทลูก 3,000 โอเคนะ ต่อไปการบริการซ่อมรถลูกค้า ถือว่าเป็นรายได้ของร้านเราถูกไหมลูกเพราะร้านเราเป็นร้านซ่อมเมื่อเราซ่อมรถให้กับลูกค้า นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของเรารายได้ตัวนี้ชื่อว่า รายได้ค่าซ่อมรถ รายได้ค่าซ่อมรถจำไว้นะครับเพราะเราเปิดร้านซ่อมรถใช่ไหมครับรายได้ร้านเราก็คือการซ่อมรถภาษาบัญชีเราเรียกว่า รายได้ค่าซ่อมรถ รายได้กระทบอะไร นะครับจำไว้เลยการมีรายได้กับค่าใช้จ่าย มันจะกระทบตัวเดียวเลยคือกระทบส่วนของเจ้าของหรือทุนฉะนั้นเมื่อมีรายได้ เงินเพิ่ม นะครับรายได้เพิ่มก็คือทุนมันก็จะเพิ่มด้วย ฉะนั้น ส่วนเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเพราะมีรายได้ นะครับเราเขียนตรงนี้ว่าส่วนเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นใส่คำว่า รายได้ ค่า ซ่อมรถเท่าไหร่ลูก 3,000 โอเค งั้นส่วนเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นใส่รายได้ค่าซ่อมรถ ต่อไปดูวันที่15เดี๋ยวค่อยลอกดูครูอธิบายก่อน15บริการซ่อมรถให้ลูกค้ายังไม่ได้รับเงินเหมือนกันเลยเป๊ะเลย12กับ15ให้บริการซ่อมรถให้ลูกค้า แต่วันที่12ได้เงินไม่มีปัญหาแต่วันที่15ดันอะไร ยังไม่ได้รับเงิน นะครับบริการซ่อมรถให้ลูกค้ายังไม่ได้รับเงินจากลูกค้า แสดงว่าลูกค้าติดอะไรเราติดเงินเราใช่ พอติดเงินเราก็ต้องเป็นลูกอะไรเราลูกหนี้ลูกหนี้อยู่หมวดอะไร อย่าบอกนะหนี้สิน ลูกหนี้อยู่หมวดสินอะไรสินทรัพย์ทำไมลูกหนี้อยู่หมวดสินทรัพย์ลูกหนี้ต้องเงินมาให้เรา ต้องเอาเงินมาให้เรานะครับเอาเงินมาใช้เราในอนาคตฉะนั้นลูกหนี้อยู่หมวดสินทรัพย์อย่าไปเข้าใจผิดลูกหนี้เป็นหนี้สิน หนี้สินคือเราต้องเอาเงินไปให้ใช้เขา แต่ลูกหนี้ต้องเอาเงินมาทำไมมาใช้เรา ฉะนั้นลูกหนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มขึ้น ใส่คำว่า ลูกหนี้ 5,000 การที่เราซ่อมรถให้เขาถือเป็นรายได้ รายได้ตรงนี้ชื่อว่ารายได้ค่าซ่อมรถรายได้กระทบทุนทำให้ทุนเป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นทุนเพิ่มขึ้นใส่ รายได้ ค่า ซ่อมรถเหมือนกันเลยกี่พันบาท 5,000 ใช้รายการวันที่12กับ15เหมือนกันต่างกันตรงที่ว่า12รับเงินสด15ยังไม่ได้รับเงินก็เกิดลูกหนี้ต่อไป